สิงห์สมภพตอนนี้ถ้าได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาทราบจากอาจารย์มนรักทางมณีว่าเป็นเป็นชุดนครศรีครับถ้าอย่างไรต้องจับตาดูครับถ้าเป็นชุดนครศรีจริงจะใช้ชุดไหนลงมาเล่นจะใช้ชุดไหนลงมาเล่นในนามของสิงห์สมภพครับสิงห์สมภพนั้นอยู่ในร่องน้ำหนึ่งพบกับชัยพัฒนาครับของคุณชันชัยครับอยู่ในร่องน้ำสองเหลือจากของประสงค์เอาละครับเอาละครับเดี๋ยวก็รู้ว่าการพายของสิงห์สมภพเที่ยวนี้จะเปิดไปพายระเบิดกระเทิงได้หรือไม่อีกลำหนึ่งครับที่น่าจับตาดูเหมือนกันเราไม่รู้ครับว่าพายเที่ยวแรกจะสร้างเซอร์ไพรส์หรือไม่สำหรับสิงห์สมภพหรือว่าจะทำให้คนชื่อมนรักทางมณีครับผู้จัดการเรือเทพราชันดำแชมป์ประเทศไทยน้ำตาตกเพราะว่าสิงห์สมภพเที่ยวนี้ใส่เสื้อสีเหลืองใส่เสื้อสีเหลืองถ้าด้านหลังเขียนว่าเดชเดโชน่ากลัวครับเพราะว่าชุดนั้นชุดนั้นไม่ธรรมดาครับชุดนั้นไม่ธรรมดาเพราะระดับกีฬาแห่งชาติคว้าเหรียญทองมาแล้วเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูครับถ้าเป็นทีมนั้นจริงน่าดูแล้วเว้ยสามลำแล้วตอนนี้ที่เห็นอยู่ที่จะมีโอกาสเข้าไปในรอบลึกๆครับเพราะว่าจะเป็นทีมงานของสิริธรทีมงานของนางสาวสยามและอีกตาอีกลำหนึ่งต้องจับตาดูนางของเทพสมภพเทพสมภพเรือดีครับเรือดีชุดพายจากนครศรีธรรมราชแต่ที่แน่ๆครับที่นั่งอยู่นี้พายสไตล์แบบนี้ไม่ธรรมดาครับชุดนี้ชุดนี้เดี๋ยวค่อยบอกครับเดี๋ยวค่อยบอกว่าเป็นชุดจากจังหวัดไหนเพราะว่าทีมงานนี้เคยพายเรือยาวใหญ่ในนามของเทพราชันดำได้แชมป์ประเทศไทยมาแล้วที่สะพานพระรามแปดสดสดร้อนเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับเอาละครับเอาละครับเดี๋ยวก็รู้ว่าเทพสมภพจะทำเซอร์ไพรส์ได้หรือไม่ในประเภทเรือหัวโทครับเทพสมภพกำลังตีตื้นกันมาเรื่อยๆตีตื้นกันมาเรื่อยๆพยายามมองไปหันดูคู่ทีมครับในนามของเรือดีอีกลำหนึ่งในนามของเรือดีนามของชัยพัฒนาชัยพัฒนาคุณจันชัยจากในนามของคลองประสงค์นั้นก็บอกขอส่งมาสู้ครับถึงแม้ว่าการได้จะเสียเปรียบเล็กน้อยจะเสียเปรียบแต่ก็สู้ครับเพราะว่าทีมงานของชัยพัฒนานั้นพายเรือด้วยประเพณีพายเรือเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่และของประสงค์ครับพายไล่ตามมาในของชัยพัฒนาชัยพัฒนายังตามอยู่หันไปมองอีกลำหนึ่งครับหันไปมองอีกลำหนึ่งในนามของสิงห์สมภพสิงห์สมภพนั้นมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพายแบบสไตล์ number เรื่อยๆครับมาเรื่อยๆโดยจะคิดว่าพายแบบสไตล์แบบนี้น่าดูน่าชมนะครับน่าดูน่าชมถ้าแรงไม่หมดก่อนนะครับถ้าแรงไม่หมดก่อนมีโอกาสแต่ถ้าแรงหมดก็ตัวใครตัวมันแล้วกันตัวใครตัวมันแล้วกันเอาครับเอาละครับสิงห์สมภพเหลือระยะทางไม่มากครับเหลือระยะทางไม่มากอีกประมาณไม่เกินสามสิบเมตรครับแล้วก็แล้วก็บรรจงไปพายไหลเข้าเส้นชัยไปแบบสบมยห แป